สวัสดีครับผม G-Soff แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Fight of Animals นะครับ วันนี้ก็มาจัดต่อกันเลยนะครับ ไอคลิปที่แล้วผมได้ปลดล็อก 2 ตัวละคร Bad Dog กับ Tricky Fox วันนี้ผมจะมาเล่นด้านมืด จัดไป Tricky Fox มันมี skin ด้วย เดี๋ยวเลือก skin ก่อน EP แล้วไม่ได้เลือก skin เอาคริสต์มาสจัดไป ลุยกันเลยนะครับ โอ้ muscle กล้ามมาเป็นมัดๆเลย เดี๋ยวเจอ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยโคตรไม่เข้าเลย โอ้อะเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยขอใช้ combo ยังไงอะ เดี๋ยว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 กดอ๋อนี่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 ยิบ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 โอ้ยเหมือนเก่งเหมือนเก่งไม่เหมือนผมมาเก่ง เฮ้ยทำไมเมื่อวานมันเก่งอะทำไมผมเล่นแล้วสักกากเลยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้ยังไง combo อะ เฮ้ย ulti เฮ้ยจ้วก มีจ้วงด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เฮ้ย ทำไมเวลาบอทมันเล่นมันเก่งอะ โอ้โหโคตรไม่เข้าเลยอะไม่น่าเลือกคริสต์มาสมาเลยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ความเก่งไม่อยู่ที่ costume ความเก่งอยู่ที่ ฝีมือโอ้ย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 เฮ้ยมันใช้ดูดยังไงอะดูดเมื่อวานมันดูดมาได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้ตบตบตบ backhand backhand โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดัชนีจิ้ม โดดแหยงแหยงแหยง เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว นี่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 โอ้ยอือหือ ไม่เห็นเก่งเลยอ่ะ บอทเล่นสักเก่งเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมไอ้อนาคินไม่เห็นเก่งเหมือน ไม่เห็นเก่งอย่างที่คิดเลยอนาคินหรือผมเล่นกากวะ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังกด combo ไม่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวสิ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  ฮะ ไปฝึกมาใหม่นะ โอ้โหเจอ Doctor Strange โอ้ย ไอตัวขี้โกง มามามา หวังว่าจะไม่มีโลมามากดสมาธิอีกนะ นี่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  backhand forehand เข่าศอกใส่ทุกอย่างไม่ยั้งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อโดเคนมาละตบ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 ซ้ายตบขวาตบตบตบ เฮ้ยมันตัวเตี้ยมันตีไม่โดนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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  โอ้โห โอ้โหเกรดมันจะเต็มแล้วโอ้ยเดี๋ยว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 ตัวเตี้ยตัวเตี้ยแล้วได้เปรียบ ตัวเตี้ยได้เปรียบนั่นมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว muscle มาแล้ว เอ้ยนี่ไงนี่ไงดูดมาได้แล้วดูดมาได้นี่นี่ทุบพื้นดูดมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่าดูดมาเลย ไอ้ดูดมาดูดมาโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดมาดูดมาตบตัวเอง ดัชนี วายุ โอ้ยังรออ่ะ แต่ชุดพี่ไม่เข้าอ่ะไม่น่าเลือกเลยอ่ะ อย่า อย่า อย่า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 จะใส่ชุดใหญ่ เอ้ยดูดไม่โดนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน จิ๊ดจิ๊ดดูดจิ๊ดจิ๊ดดูดจิ๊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 ดอุ้ย เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าโอ้ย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 ใส่ชุดใหญ่อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยมีคนเดียวเหรอมีคนเดียวเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โอ้อะโดเคนอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิเดี๋ยวดิสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ โอ้โห บล็อกไม่ทันด้วย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยกดจนเมื่อยมือ โอ้ยถอยก่อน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 เอ้ยเอ้ยชุบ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  นี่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  นี่ นี่นี่นี่เย็บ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 ดัชนีโอ้ ไม่ต้องมาแดบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ใครนี่อนาคินสกายวอล์กเกอร์ผู้ที่ไม่ชอบทราย ผู้ที่ไม่ชอบทราย ผู้ที่ถูกด้านมืดครอบงำ เจออนาคินอนาคินอนาคินถ้าไม่มีลุกฉันก็ชนะด้วยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาสิอย่าเข้ามาสิ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 โอ๊ยอัปคัตโอ๊ยโอ๊ยมีศอกศอกศอก อุ้ยโอ้โหซ้อมเป็นกระสอบทรายเลยอุ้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 ยเฮ้ยศิษย์เก่าเฮ้ยศิษย์เก่า ลูกศิษย์บัวขาวปะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวตบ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  ตบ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 นะตบนะฮะตบนะฮะตบนะตบนะ นี่ตบแล้วก็จิ้ม นี่ทุบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถอยถอยโอ้โห เบ่งกล้ามคิดว่ากล้ามใหญ่กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่ใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวถอยก่อน โอ้โอ๊ยแพ้แพ้ แพ้ แพ้ได้ยังไง เอ๊ะตบดึงดึง ตบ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 ซ้ายตบขวาแล้วก็จิ้ม ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายดึงมาอยู่ในมุมโอ้ยไม่ได้เลยอ่ะมันไอ้ counter attack อ่ะตบตบดึงดึงตบตบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว combo หลุดอือหืออือหือ อะไรมาเลียแผลอะไรตัวนี้เป็นแมวอย่าเลียแผล เฮ้ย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 จะแพ้จะแพ้จะแพ้ อุ้ยอุ้ยมัน combo เก่งยังอ่ะ นี่ combo เป็นเหรอ combo เป็นคนเดียวเหรอ combo เป็นคนเดียวเหรอ combo เป็นคนเดียวเหรอ เฮ้ยโอ้โห counter attack ไม่ทัน นี่เนี่ยตบด้วยหลังมือตบด้วยหลังมือ final round final round ตบตบตบใส่เข่าโอ๊ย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  นี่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  นี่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 ถอยก่อนถอยก่อน การลุกที่ดีคือการถอยที่ดี เฮ้ยจุ๊บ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 อู้อู้อู้อย่าอย่าอย่ามา combo คอมจอย combo ไม่ได้หรอกไม่ให้หรอกตบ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  โอ๊ย uppercut โอ๊ยมันแรงมากเลยอ่ะโอ้โหแล้วมันใส่ไม่ยั้งอ่ะ เฮ้ยจะโกงกันไป โมโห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 โอ๊ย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  นี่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  จิ้มจิ้มตอนที่มันนอนทำไมโอ้โหเขิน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 ตบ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  นี่นี่ตบด้วยหลังมือโอ๊ยตบไม่โดนด้วยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยนี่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  <laughs> โอ้โหไม่อยากสู้เลยอ่ะ Slender Cat นอนน่ารักเกินไปที่จะต่อสู้ด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ถึงแม้ว่าน้องจะน่ารักแต่เราก็จะ ไม่อ่อนข้อให้น้องน้องเลย ถึงแม้ว่าเมื่อวานเราจะเล่นตัวนี้แต่เราก็จะไม่ยอมแพ้ นี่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  โอ๊ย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  มันจะเลสติ้ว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  ติ้ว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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมียิง beam ยิง beam ยิง beam ทำไมยิง beam ยิง beam ทำไมจิ้มไม่โดนด้วยเขินเลยโอ้โหแล้วมันใช้ โอ้โหโอ้โห โอ้ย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 อย่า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 ทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้เลยอย่าทำอย่างนี้เลย อย่าอย่า นี่แน่นี่แน่ต่อยลงพื้น เพนกวินทำอะไรอ่ะ เพนกวินทำหน้าที่กรรมการที่ดีหน่อยสิ เอา ก็กดผิด แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ นี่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 รู้จักไหม Fox Reindeer Fox Reindeer รู้จักไหม รู้จัก Fox Reindeer ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย Slender Cat Slender Cat จะเกินไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยถอยถอย ตบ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 แล้วก็ จิ้มตูด จิ้มตูดแล้วดูดพลัง จิ้มตูดแล้วดูดพลังจิ้มตูดแล้วดูดพลัง โอ้โคตรเกย์เลยอ่ะ <laughs> เพนกวินทำไรอ่ะ โยกหัวไปโยกหัวมา โอ้ นี่มันอนาคินกับอนาคินนี่ อนาคินที่ยังไม่ถูกครอบงำกับอนาคินที่ถูกครอบงำ ทั้งคู่มีสิ่งที่เหมือนกันคือข้าไม่ชอบทรายข้าไม่ชอบทราย ข้าไม่ชอบทรายทรายทรายมันทั้งร่วนและชอบเข้าไปในซอกรองเท้าไม่มันไม่ได้กล่าวไว้ มันไม่ได้กล่าวไว้อย่า ยังไงด้านมืดก็ต้องแข็งแกร่งแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้ว จุ๊บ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  จ่อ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 จุ๊บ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 โอ้ยโอ้ยมาเย็บอะไรแถวนี้เย็บอะไรแถวนี้ โอ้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  โอ้ เฮ้ยมันมีเดินชมจันทร์ด้วยเหรอมีเดินชมจันทร์เหรอคิดว่าเป็นซันจิเหรอ นี่แน่ นี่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  นี่นี่ดูดดูดดูดอย่ามาเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราดันใช้เกตไปหมดแล้ว โอ้ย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  ลูกเตะสัญญกรรมลูกเตะสัญญกรรมเหรอลูกเตะสัญญกรรมเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันก็เก่งเอาเรื่องกันเนี่ยอย่าไม่ให้ใช้คอมโบได้ไม่ให้ใช้คอมโบได้หรอกฮ่าฮ่า ใส่เข้าไปดูดพลัง โอ้ยกดผิด จะไปเอา counter attack มันทำไมอ่ะ นี่ตบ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 แล้วดูดพลัง พลังฟอสพลังฟอส เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห นี่เจอพลังฟอส ฟอสที่แข็งแกร่ง ข้าคือเจได ซะที่ไหนล่ะ ปวดแขนเลยอะ เล่นเกมนี้นี่ปวดแขนมากเลยอะ เล่นในแป้นพิมพ์นี่ไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวต้องไปซื้อจอยมาละ นี่นี่ไอ้นี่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 ชิปะนี่นี่คิดว่าเป็นฟอยล์เหรอคิดว่าเป็นฟอยล์เหรอฮะฮะคิดว่าเป็นฟอยล์ใช่ไหม ฟอยล์ที่แท้จริงต้องมากัดหูต้องมากระโดดกัดหู เฮ้ยถึงมันไม่กัดหูแต่มันก็ต่อยหนักเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย นี่นี่นี่ตบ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 โอ้ยโอ้โหโอ้โห ดูดพลังโอ้ยโอ้โห ดัชนีจิ้มตูดโอ้เฉียดดากไปนิดเดียวเอ้ยโดนอยู่โดน damage อยู่ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ โอ้กันได้หมดเลยอ่ะโอ้โห โอ้บล็อกได้หมดเลยโอ้โหโอ้โห อี มาเราทุบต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 บก่อนตบ ตบตบไม่ได้ จิ้ม จิ้ม จิ้มจึกจิ้มจึกจิ้มจึก โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้ามโอ้ เฮ้ย เบ่งกล้ามแล้วต่อยคนไม่ได้นะอย่างนี้มันไม่ได้นะ จะต่อยก็ต่อยมาเลยจะโชว์กล้ามทำไมล่ะ ไม่มีเขินเขินเขิน เจอจิ้มลอดดากจิ้มลอดดากเสียวละซี่เสียวละซี่ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ นี่แน่ดูดพลัง มาเอกดอก ไอตัวไข่ใหญ่ ไอตัวไข่หมา แปลกๆนะไข่หมา ไข่หมา ตึ้ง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 นี่นี่นี่โอ้ย damage โคตรเบาเลย โอ้ยโอ้ยไข่หมาโอ้ยไข่หมาโอ้ยไข่หมาเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นดิโอ้ยกิ้งกุลุกกุลุกเฮ้ยมันจะกิ้งกุลุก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 มาได้ไหมตบตบมันตัวเตี้ยมันตัวเตี้ยแล้ว combo ไม่โดนน่ะ โอ้โหมีเฮ้ยเฮ้ยนี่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 โอ้โหอย่าครึ่งหลอดแล้วโอ้โห โอ้ยมันถึกด้วย นี่นี่โอ้โหเข่าไม่โดนด้วย โอ้โห muscle คาเอ้ย muscle ไอ้ muscle อย่ามาโชว์กล้ามแถวนี้เสียสมาธิ เรียบร้อยอมองอัดอ้าวยังไม่ตายยังไม่ตายอ้าวตายจนได้ ปวดแขนนะ เดี๋ยวดิให้กด combo ดีๆก่อน นี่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  โอ้ยรอบนี้จะแพ้ไม่ได้นะแพ้ไม่ได้นะ นี่นี่ จิ้ม ไม่โดนด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่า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 นี่นี่นี่รู้ละรู้ละตัวมันเตี้ยเราก็ต้องหมอบตบหมอบตบหมอบตบดึงดึงตบตบดึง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 ตบตบนี่นี่โอ๊ย นี่หมอบตบหมอบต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 บเสร็จปุ๊บ จิ้มลอดดากไปสิครับ โคตรเกย์เลยอ่ะ โอ๊ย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 นี่ตบด้วยหลังมือ ตบด้วยหลังมือ นี่ตบตบตบดึงดึงตบตบตบดึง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 ตบตบดึงดึง นี่ต่อยดึงดึงโอ้โหมีแดบมาอย่ามาแดบแถวนี้อย่ามาแดบแถวนี้ เสียสมาธิ ตบตบดึงดึงโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเอามองอัดเอามองอัด โอ้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้ combo ก่อนขอใช้ combo ก่อน โอ้ย โอ้โอ้แพ้แพ้จะแพ้ โอ้จะแพ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้มีเยาะเย้ยด้วย โอ้โหยังรอ ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอก แพ้เป็นพระครับ ชนะเป็นไหม โอ้ยมาจัดใหม่จัดใหม่เมื่อกี้ นี่ อย่า เรารู้วิธีของนายแล้วนายมันขี้โกงนายมันตัวเตี้ย นายมันตัวเตี้ยเสร็จปุ๊บแล้วนายก็กระโดดหลอยเราตีไม่โดนน่ะนี่ถอยก่อน ยาจาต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 ึ๊ดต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 ึ๊ดโอ้โอ้นี่แน่นี่แน่ไม่ให้ใช้ combo หรอกนี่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 รู้สึกคนที่โดนซ้อมอยู่ฝ่ายเดียวเป็นไงบ้าง นี่ไม่ จุ๊บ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 นี่นี่นี่ เดาะเป็นลูกบอลเลยโอ้ยอมองอัดอีกแล้ว นี่อี นี่นี่นี่ จุ๊บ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 ดึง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 แล้วไม่ combo ต่อวะ โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่นี่ใช้นี่ก่อน โอ้เข้าใกล้ไม่ได้เลยเข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้โอ้ โอ้โห เก่งอ่ะ นี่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  โอ้โหโอ้จะแพ้จะแพ้โอ้โหแพ้ แพ้แพ้ ไม่ได้ นี่โอ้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 เออ โอ้ย เอ้าทำไมมันกดไม่ได้อ่ะ อือหือ ตบมันไม่โดนจริงนะดูดิ เฮ้ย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  เฮ้ยจะโกงกันไปละเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว จิ้มไม่โดนอือหือ เฮ้ยกดไม่ไปอ่ะ โอ้โห ไม่ยอมแพ้ไม่ ทำไมมันกดไม่ไปอ่ะ แพ้2รอบแล้วนะ นี่เอาจริงละเอาจริงละเอาจริงละไม่พูดเยอะละไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะละพูดเยอะแล้วคอมโบไม่ติดพูดเยอะแล้วคอมโบไม่ติด โอ้ยมันตัวเตี้ยแล้วอันติไม่โดนอ่ะ นี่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  นี่ นี่ โอ้ โคตรเหนื่อยเลย โคตรเหนื่อยเลย นี่โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม นี่นี่นี่ นี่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 เจอของใหญ่โอ้ยเอากันได้กันได้รอบนี้กันได้ครับ ไม่หลงกลแล้วไม่หลงกลแล้ว นี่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  มาสิมาสิมาสิ โอ้ รอบนี้ขอไม่พูดอะไรแล้วกันนะฮะ <laughs> เขิน แพ้2รอบติดอ่ะ โคตรเก่งเลยอ่ะ โอ้เสียงเหนือ แสงเหนือ ออโรรา map สวย map สวย map สวยมีกำลังใจในการต่อสู้ มีกำลังใจต่อสู้ มีกำลังใจการต่อสู้ โอ้ใส่ชุดคริสต์มาสมาด้วย และของขวัญเต็มเลยโอ้โห ฟ็อกเรนเดียร์มาแจกของขวัญให้แล้วเฮ้ยกดเลยวะเฮ้ยกดผิด โอ้ยไม่ชินเลย นี่นี่ดัชนีจิ้มทะลวง ทะลวงทะลวงมันเข้าไป ทะลวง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 แล้วก็ทะลวงอีกทะลวงอีก นี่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  ตบตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังตบตบพร้อมกัน เฮ้ยคาวกอริล่าคาวลีล่า ไอ้คาวลีล่า จะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้ นี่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  นี่อันนี้ถิ่นของฉันถิ่นของฉันถิ่นโอ้ยดูเอ้ยทำไมเอาตูดมาให้อย่างเงี้ย เราจะ ตูดชนอย่างเดียวไม่ได้นะตูดอย่างเดียวไม่ได้นะ ถอยก่อนถอยก่อน นี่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  อาจงอาดองอาดองแดงดองดองแดงดอง จัดไปเข่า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  นี่โอ้โห counter attack คืน จะล้มมันอ๋อยังได้อยู่ โอ้จบสวย โอ้จบสวย โอ้โห ทิกกี้กับทิกกี้ อนาคินสู้กับอนาคิน อันนี้ด้านมืดกับด้านมืดสู้กัน โอ้ยดีนะใส่คอสตูมมา ไม่งั้นจะสับสนแน่ นี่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 ใครจะเป็นราชาของโลกมืด ใครจะเป็นราชาโลกมืด ราชาโลกมืด ฉันจะเป็นมันให้ได้เลย ราชาโลกมืด จุ๊บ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  โอ้ ไม่เคยได้ยินเหรอไม่เคยได้ยินเหรอว่า สีแดงแรง3เท่าอ่ะ สีแดงแรง3เท่าโอ้ย นี่มันต้องสีแดงเท่านั้นใส่เสื้อสีแดงเท่านั้น สีแดงอ่ะมันต้องดีกว่าอยู่แล้วโอ้โหโอ้โห นี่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 ตบตบซ้ายตบขวาต่อยดึงดึงต่อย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 ดึงดึง นี่ตบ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 ล่างขึ้นบนดึงดึง ฉุดกระชากลากถูใส่ไม่ยั้ง โอ้โอ้จบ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  แล้วมันนอนอยู่อ่ะแล้วเราใช้อ่ะใส่ใครอ่ะ โอ้จะมาจิ้มดากเราอีกโอ้โห ทำกับคนอื่นไว้เยอะเราทำคนอื่นไว้เยอะมันเอาคืนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี้โกงกันไปละ เฮ้ยเฮ้ยติดมุมอ่ะเราติดมุมอยู่เราติดอยู่มุมอยู่นะนายเราติดมุมอยู่นะนาย เขาบอกแล้วคนล้มห้ามซ้ำ กระทืบเลย ตัวสุดท้าย ไอหมาเลว ไอหมาเลว มันจะหามากนะถ้ามันเอากระดูกนั้นมาสู้ด้วยอ่ะมาฟาดเราอ่ะ มีทุบจอแตกคิดว่าเป็นเอ็ดเวิร์ดดิวเกตเหรอเป็นเอ็ดเวิร์ดนิวเกตเหรอฮะคิดว่าเป็นหนวดขาวเหรอหนวดขาวมันตายไปแล้วนี่หนวดขาวมันตายไปแล้ว ไม่รู้เหรอมหาสงครามแบบได้ดูบ้างไหมเนี่ยวันพีซอ่ะ ฮะ ได้ดูไหมคิดว่าเป็นเอ็ดเวิร์ดเหรอเอ็ดเวิร์ดไม่มีแล้วเจอนี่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  นี่นี่นี่ ต่อยลงพื้น จุ๊บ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 ต่อยลงพื้น จุ๊บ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 ตบตบตบซ้ายตบขวาดึงหน้าดึงหลังตบพร้อมกัน ไอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ข้างบ้านเขาจะมาด่าไหมอะ ไม่สนใจ เดี๋ยว คุณใช้ปางห้ามญาติเหรอ ห้ามญาติเหรอไม่ห้ามญาติได้แต่ห้ามหมัดห้ามเข่าไม่ได้ จิ้ม อ่ะจุ๊บ จุ๊บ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 ดูด ฮ่าฮ่า เอาละครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงก็ติดตามใน EP หน้าหรือคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบายครับ